ไม่อยากยุ่ง
โอ้โห
โอ้โหอะไร
ไม่อยากยุ่ง
ไม่อยากยุ่งเลย
ก้าวไปสองขาแล้วเนี่ย นึกว่าอยู่แฟลต
แฟนอะไร แต่งงานไป
ใครจะไปแต่ง
เธอ
โอ้โหสภาพ
มันใช้คำว่าสัมภาษณ์หรือ
รูปร่างอย่างก็ยายมาใส่ร่างอยู่
โอ้โห พูดแรงเกินไปแล้วนะ พูดดีๆ พูดดีๆก่อน
ใครจะไปแต่งงานด้วย
เธอ
ยังไม่เคยพูดเลยว่าจะไปแต่งงานด้วย
เธอ เธอ
ไหนหลักฐาน
เห็นไหม อันนี้อะไรดูที ไอ้เบลมึงอย่ามาทำหนาขลุมกับกูนะ อย่า
อะไร
นางสาวหนิสากระเหริม
นามสกุลทะลึ่ง อะไร
มรณภาพ
เอาไว้เลย
มรณภาพ
บอกไม่ใช่พระ เออ
เนี่ย
เป็นไร
เนี่ยมาจับเนี่ยเต้นเนี่ยจะนโมตเน
นี่นี่เดี๋ยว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 
เต โก
นี่สงสัยกูบวชชีมั่งให้กูมรณะบ้าไปแล้ว
มรณภาพ
ลิ้นไม่ดีแล้วอีดงมึง
มรณภาพ
ลิ้นแข็งแล้วเหรอ
อ่ะ มึงก็บริหารลิ้นบ้างดิ
อ่า
มรณภาพ
ลิ้นไม่แตะเพดานเลย ไอ้บาสสอนบริหารลิ้นหน่อยดิ
มึงก็หัดบริหารลิ้นบ้างลิ้น
ทำไง
บริหารลิ้นยังไง
บอกแล้วไปนอนในโรงเย็นลิ้นไม่แข็ง
อะไร คุยอย่าแบบพูดแรง
เปิดแอร์เย็น
พูดแรง ลมเย็นเขาบอกว่า อันนี้นอนเขาไม่ไม่อยากนอนไม่อยากเข้าใกล้
ให้ใครนอน
ถูกปะ
ดีพ่อกูจะได้ไม่บูด
คนหรือแกงเขียวหวาน
เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามปักกลางใจผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตาจนไม่อนหับดวงใจให้ไปจากฉัน แม่ แม่อะไรวะแม่อะไรนะ แม่อะไรนะพูดสิแม่ยามหลับ
แม้ว่าเธอ
ไหลยังเชื่อหนึ่งหา นอนตื่นลืมตาเห็นหน้ามึงทุกวัน เรียกหาแต่เพียงชื่อแก้ว ไอ้เบลบักกลางใจแก้ว นะจง เมตตา
นี่ใช่ไหมสิ่งที่มึงต้องการ นี่ใช่ไหม
กูร้องให้มึงนั่นนี่ เออ
เพลงอะไรสอนพระแก้วอ่ะ
สอนพระแก้ว
อันแน่สอนพระแก้ว
เอาเถอะ มึงอย่านั่งอย่างนี้ที่มันเหมือนถุงกาแฟเลย
กาแฟช็อตด้วย
มันเหมือนถุงกาแฟเหี่ยวปัดยอด
ปัดยศ
พูดสิถุงกาแฟเหี่ยวปัดยอด
ถุงกาแฟเหี่ยวปัดยศ
เออ ไอ้ตูดปอด กระมนาเสมอลืม
เฮ้ย เอางี้แล้วกัน ในเมื่อมีสัญญาฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็ได้แต่ว่าไม่ต้องแต่งงานนะ เพราะว่าในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
โอ้โหเอาแล้วอะไรเลย
เฮ้ย ดูที
อ้าวไอ้เปียก ไม่ไปไม่หนีแสดงว่าพร้อมมีเมียใช่ไหม
ไม่ได้พร้อมแต่ว่าจะปรึกษาเพราะว่าพรุ่งนี้จะลางานค่ะ
ลาทำไมไปดูใจพ่อเหรอ
ดูทำไมเราไม่ใช่พรุ่งนี้จะไปแปลงเพศแล้วจะตัดน้องชายให้เป็นน้องสาวแล้ว
ว้าย
แปลงเพศ
ใช่ก็เล่นเรื่องนี้มาสองเดือนแล้วกูจะเป็นจริงๆแล้ว
จริงเหรอ
ก็เลย
แต่ว่า
ตัดออกเลยไม่ได้ใช้อะไร
แต่ถ้าแปลงเพศแล้วต้องไปแก้จมูกให้มันซอฟต์ลงนะ อันนี้มันโด่งไป
แหมวันหน้าก็
มันจะได้หวานหวานไง
ออกให้หน้าหวาน
จะได้ฝางฝาง
หวานหวาน แก้ไม่ได้
ไม่ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเป็น
ทำไม
ไม่ไปแปลงเพศแล้วพวกนี้
แปลงแล้วจะตัดออกแล้วมันไม่
ยก
พี่
ได้
ได้ใช้
จะตัดจริงๆเหรอ
จริงๆอืม
ตัดพรุ่งนี้ อ๋อ
อะไรมันจะพูดอะไร
เอางี้อย่างงี้ถ้าพี่ตัดแล้วอ่ะเอางี้เลยหนูหนูขอเลยแล้วกัน
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูไปรอหน้าคลินิก
เฮ้ย
ขอ
จะขอไปทำอะไร
เอ้ยนะหนูขอเธอ
มึงเป็นผู้หญิงอีดงมึงจะไปทำอะไร
เรื่องเอาไปทำอะไรเมื่อเป็นผู้หญิงเป็นสาวเป็นแซ่
เออ
จะขอเอาไป ให้หมอต่อให้เพื่อนหนูนั่นน่ะ มึงยืนขึ้นที ไหนมึงยืนขึ้นที น่ะพี่เห็นไหม
อันนี้ไปต่อมาแล้ว แต่ว่า
ต่อไง
แต่ว่าหมอเขาเอาอีลูกคลื่นมาไว้ข้างนอก
เนี่ยมันจะต้องไปตัดแต่งอีกเพราะว่ามันไม่ตรง มันเป๋มาฝั่งซ้าย
เหรอ เอ้าแม่ยายรัก
นี่ขนาดมึงใส่กางเกงรัดพี่ดูที่มันยังไม่มีอะไรตุงออกมาเลยอ่ะ
มันเซฟมาดีมันเรียนลิเกระวังตัว
มึงก็อำไป
เบลเป็นคนติดดินเป็นคนเรียบ
เออ เรียบเรียบเรียบร้อย
ๆเออเป็นเป็น
มึงไม่น่าแขวนรถไว้ตรงนี้เลย
ทำไมแล้ว
รถยังใหญ่กว่าอีกนะ
ไม่เขินไม่อายหรอก
ทำไมอ่ะ
รู้ว่า
รถจำปา
ตามหลักวิทยาศาสตร์นะนะเขาวิจัยมาแล้วเขาบอกว่าขอโทษนะครับไม่ได้ทะลึ่งถ้าเกิดว่าคนที่มันใหญ่โตเนี่ยเสียงมันจะใหญ่ตาม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเสียงกลางๆอย่างกูเนี่ยเขาเรียกว่าพอดีพอดีพอมีพอใช้
พอดี เอาจริง
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้คนที่มันไม่มีเลยอ่ะเสียงมันจะเล็ก
จริงเหรอเอ้ยอันนี้
ไอ้คน
อันนี้ไม่รู้เรื่องจริงๆเลยนะไม่เคยรู้เลย
นี่เรื่องจริง
ไปไปอยู่กันในแฉะนู่นไป ไปสิ ไป
รู้แล้วไม่ใช่กูอยู่กับเขากูไม่ตายเลยเลย
เออ
เอาไงดงลงมาดิเฮ้ย
ไอ้นี่พ่อมันเป็นนิโก
มึงเข้าใจไหมเนี่ยเขาฝ่าบาพูดแล้วลงไป
พ่อมันนิโกแม่มันแอฟริกา
พวกนี้
แล้วเขาเป็นคนอะไร
เออ
ไปไปไปเลย
รู้แล้ว
ลงไป
รู้แล้ว
ไปอยู่เขา
นี่ กูไม่เอาละสองคนเนี่ย
ไป
รู้แล้ว
อยู่กับพี่แฉะนู่น
รู้แล้ว
เออโน่นโน่น
แฉะรับไปเลย
ไปอยู่พี่แฉะ
นี่นี่นี่พี่พี่เป็นคนที่มีอำนาจ
ไป
ไป
ที่สุดนะ
เดี๋ยว
พี่ดูมีอำนาจแต่พี่ดูสุขุมนุ่มลึก พี่ต้องยิ่งใหญ่กว่าเขาแน่นอน
อยู่กับพี่นะ แหม อยู่กับพี่
พี่ถอยไปห่างไป
ไม่ต้องทางอาจารย์ทางหอยด้วย
อะไร
ถอยห่าง
ไป
พี่
ถอยห่าง
พี่พูดอะไรไม่มีนี่เลย
จะกินหอยแครง
พี่
ไปผวนครับ
ไม่ไม่ได้ลงหมูอยู่กับพี่ไม่ได้ลงมันไม่พอจะกระเดียมลูกเด้อ
จะกินผัดกระเทียมอะไรนะ
มันก็ไม่พอจะกระเดียมจะกระหลีนนะ พี่แกไปปั่นหูซะไป หนูไม่อยากอยู่กับพี่หรอก
พูดถึงเรื่องปั่นหูเนี่ยขอบอกอะไรอย่างหนึ่งได้เปล่า
ทำไม
มีความลับอยากจะบอก
เพื่อ
เป็นความลับที่อยู่ในใจ มันเป็นความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้ถ้าเกิดพี่บอกน้องไปแล้วน้องห้ามไปพูดกับคนอื่นนะเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเขาไม่ลือกัน
โอเค ไม่พูด
แม้แต่พี่เนี่ยน้องก็ห้ามบอก เพราะว่าพี่จะเป็นคนปากไม่ดี ปากไม่มีหูรูด
ห้ามบอกห้ามบอกพี่
เออความลับเนี่ยเดี๋ยวพี่บอกเองนะแต่ว่าน้องห้ามมาบอกพี่นะ
รู้แล้ว
รู้เปล่าขอไว้คนหนึ่งเลยขอพี่ไว้คนหนึ่ง
นี่บอกสักทีเถอะ
ดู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 รูหูเธอ
เจ เอ๊ะ
เออเหอเออเหอมีกี่หูด้วย
เยอะเยอะ
ของแท้เลยเนี่ยของแท้
เยอะเยอะ
ดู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 รูหูเธอ
เยอะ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 
เออเหอเออเหอมีกี่หูด้วย
เต็มรูหูเลยเต็มรูหูเลย
ของจริง
โทเมสร้างไว้เธอทำไมไม่แคะ
มันไม่มีเวลา
ไม่แพ้
ไว้ขี้หูแยะเราไม่คนสวย
สวยคนสวย
มามะมามะพี่จะแคะให้
แก้ให้แก้ให้
ก็มาแคะสิ
แต่พี่ไม่มีไม้พี่จะใช้
ใช้อะไร
คัตเตอร์บัต
ตกใจเลยมองหาคัตเติ้ลบัตนี่เอง
อืมตกใจหมด ไปเสียไปไปไป ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ละอย่างแต่ละเวนเธอเลิกกับฉันไม่ได้หรอก
เลิกได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
เธอกับฉันมีลูกนำกันนะเอา
เจ้าหน้าที่ลิงหลุด
เฮ้ย
ไม่ใช่
ลูกมัน
ไม่ใช่
เอาเหรอ
หนู
เขาปลดเชือกแล้วเหรอ
หัน หันหน้าไปให้พ่อพ่อดูสิ ดูสิพ่อพ่อ
ใครอ่ะลูกใคร
ลูกฉันกับเธอ
ไม่ใช่
ใช่
กูไม่ใช่ไม่ใช่ลูกมึงกับเขา
ดูดู ทำไมอ่ะ
ลูกมึงกับกูนี่เนี่ย ดูจากคิ้วมันแล้วอ่ะ
หนู จำพ่อพ่อได้ไหม มานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปเอ้าโชว์นะโชว์นะโชว์
ไม่ใช่
เอ้าชามนี้ ปะกิดออกแล้ว
ไอ้ปักกิ่งมันหนีแล้วปักกิ่งมันหนีแล้ว ลักษณะนี้ไม่ได้กินกล้วยมา
ไม่ไหว
ถาม
ขำเลย มันไม่เอาอะไรเลย
เป็นอะไรอ่ะ
ขี้
อ๋อ
มันขี้
รีบไปล้างไป
เป็นสับปะรดเลย
ไปกินซะไป
กินอะไร
ขับรถไง
พูดเลย ไม่ใช่อันนั้นหรอก
ไปที่ชอบที่ชอบไป
และเธอจะฝันดีถ้าฝันถึงฉัน
ไปแต่งงานได้แล้วไป
แต่งงานกับใคร
ในไอ้ในแฉะไง
ไม่จ้ะ
จะไม่ได้ไงก็ยกให้เขาไปแล้ว
เพราะเธอจะเสียใจไง
ไม่เสียใจ
เสียใจ
ไปเถอะ
แล้วพูดจริงเธอจะเสียใจ
ไปคุยกับลูก
เธอไม่ได้เธอคุยกับลูก
อะไรล่ะ
อะไรเป็นอะไร
ก็ไปที่ชอบที่ชอบไป
ที่เธอชอบเรื่อง เป็นคนไม่ใช่วิญญาณ
ไอ้นัทมึงปิดไมค์มาดิ ปิดไม่ต้องให้มันพูดปิดไปเลย แต่